ยักษ์ใหญ่แห่งป่าฝนไทท่านโนโบอาหมูดึกดำบรรที่บอกว่าสูญพันไปแล้วแต่กลับมีคนพบเห็นมันอยู่ในป่าอเมซอนพร้อมเราสวัสดีครับทุกคนพบกับพร้อมเราอีกเช่นเคยเด้อ ถ้าถามว่างูอะไรใหญ่ที่สุดในโลกก็คงหนีไม่พ้นอานาคอนดาคงเป็นชื่อที่พูดขึ้นมาในหัวของหลายๆคนซึ่งมันตัวใหญ่มากๆจริงๆและถือว่าเป็นงูยอดฮิตท,ที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดแต่ถ้าหากดูจากหลักฐานแล้วอานาคอนดาก็ยังถือว่าไม่ได้ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะว่าครั้งหนึ่งโลกของเรายัางมีไททันโนโบอา งูที่ใหญ่ที่สุดในโลกไททันโนโบอางูยักษ์ในตระกูลบอยดีและมีสปีชีส์คือไททันโนโบอาเซเรโจเนนซิสมีชีวิตอยู่ในยุคเพลีซีนเมื่อประมาณ60-58ล้านปีไททันโนโบอา คนพบสากฟอสซิลรวมกับงูชนิดอื่นๆรวมๆแล้ว30ตัวบริเวณพื้นที่ป่าฝนในโคลอมเบียและเปรูแห่งทวีปอเมริกาใตา้ที่มาของชื่อไททันโนโบอามีสองแบบแบบแรกบอกว่ามาจากชื่อของเทพกรีกไททันส่วนย์คำว่าโบอาเป็นภาษาลาตินที่แปลว่างูใหญ่ กับอีกแบบหนึ่งบอกว่ามาจากชื่อของเรือไททานิกด้วยเพราะขนาดของมันใหญ่ยายมากๆและชื่อนี้ก็เพิ่งถูกตั้งช่วงที่คนรู้จักเรือไททานิกกันนั่นแหละอ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เองไม่ว่าที่มาของชื่อไททันโนโบอาจะมาจากไหนแต่ข้อสันนิษฐานทั้งสองแบบเกิดดูพยายามจะบ่งบอกถึงขนาดที่ใหญ่มากของมัน แล้วมันจะใหญ่ขนาดไหนกันนี่มาดูกันสิขนาดของไททันโนโบอาความยาวประมาณ14-15เมตรและความกว้างล่าตัวประมาณ1เมตรและมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2,500ปอนด์หรือประมาณ1,000กิโลกรัมโอ้อะไรมันจะหนักขนาดนี้เนี่ยนี่สินะถึงทำให้มันถูกจัดเป็นงูชนิดที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก การที่สัตว์ตึกดำบันจะตัวใหญ่โตมโหลานขนาดนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเหมือนกับที่เราเคยเห็นพวกไดโนเสาร์หรือสัตว์น้ำตัวใหญ่โตทั้งหลายแล้วขนาดของไททันโนโบอามีประโยชน์ต่อตัวมันเองอย่างไรมีข้อสันนิษฐานว่าที่ตัวมันใหญ่เกิดเพราะสภาพอากาศของอเมริกาใต้ในสมัยนั้นจัดว่าร้อนมากม อาจจะร้อนถึง90องศาเซลเซียสเลยที่เดียวเฉียวเ,เพื่อนๆลองคิดดูสิว่าขนาด40องศาก็ว่าแย่แล้ว90องศาในยุคนั้นก็คงอยู่กันไม่ได้แน่แต่เนื่องด้วยไททันโนโบอาเป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลานเลือเดเย็นซึ่งจะมีระบบเผาผลาญที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิและสามารถดึงอุณหภูมิจากด้านนอกมาเป็นพลังงานเลยมีวิวัฒนาการด่านขนาดตัว ยิ่งมันตัวใหญ่เท่าไรยิ่งทำให้มันทนร้อนได้ดีเท่านั้นแน่นอนว่าไทท่านโนโบอาตัวมันใหญ่ขนาดนี้แล้วการล่าของมันจะดุเดือดขนาดไหนต้องดุแน่แน่ใช่ไหมละ่ะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ดุเดือดอะไรขนาดนั้นโดยผู้เชี่ยวชาญสันนิฐานไวสองแบบเกี่ยวกับการล่าเหยื่อของมันว่า มันอาจจะซุ่มเนียนๆอยู่ตามแหล่งน้ำรอจังหวะเขมือบเยื่อเพราะคาดว่ามันน่าจะสามารถดำน้ำได้นานถึงชั่วโมงเลยทีเดียวหรือไม่มันอาจจะเข้าไปรัดเหยื่อจนขาดอากาศหายใจก่อนกินหนูก็ไม่ได้ดูพิสดารอะไรเลยแฮะก็เหมือนงูทั่วๆไปนั่นแหลนะเนาะเพื่อนๆสังเกตไหมไม่มีตรงไหนในข้อสันนิษฐานการล่าที่พูดถึงการใช้พิษของมันเลยนั่นก็เป็นเพราะวา่า ไททันโนโบอาเป็นงูไม่มีพิษนั่นเองอืมแต่แค่รูปร่างและพละกกำลังของมันก็เกินพอแล้วละวะพูดถึงการล่ากันไปแล้วแล้วอาหารของมันล่ะมันจะกินอะไรบ้างอาหารหลักของไททันโนโบอาก็คือปลาไม่ว่าจะเป็นปลาปอดเต่านกหรือแม้กระทั่งจระเข มันสามารถขมือบจอระเข้ได้ทั้งตัวเลยนะเพื่อนๆกระเพาะเองมันทําด้วยอะไรวะนี่ยไททันโนโบอาอแบบนี้ก็แสดงว่าอาจจะไม่มีสัตว์ตัวไหนสามารถเป็นฝ่ายกินเจ้าไททันโนโบอาได้เลยนะสิแต่อันที่จริงมีผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าพวกสัตว์อื่นๆก็อาจจะกินไข่ของไททันโนโบอาเหมือนกัน ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามันจับได้ว่ามีคนแอบกินลูกๆมันไปมันจะทำยังไงอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือบางทีไททันโนโบอาก็กินไททันโนโบอาด้วยกันเองคาดว่าตัวเมียจะกินตัวผู้หลังจากผสมพันธ์กันแล้วแต่ไม่สามารถระบุเหตุผลที่ทำแบบนั้นได้ฮะฟันแล้วทิ้งนะเนี่ยตัวเมียเนี่ย ความยิ่งใหญ่ในเขต่าฝนก็คงต้องยกให้เจ้าไททันโนโบอาแต่ก็นั่นแหละท้ายที่สุดไททันโนโบอาก็สูญพันธุ์ไปเหมือนกับสัตว์ดึกดำบรรตัวอื่นๆซึ่งสาเหตุของการสูญพันธุ์นั้นผู้เชี่ยวชาญได้สันนิษฐานไว้สองประเด็นนั่นคือประเด็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยช่วงหลัง,ลงอุณหภูมิบริเวณที่มันอาศัยอยู่เกิดลดลงอย่างรวดเร็ว และด้วยความที่ระบบร่างกายของไททันโนโบอาถูกสร้างมาเพื่ออยู่ในอากาศร้อนจัดๆพอเจออากาศเย็นเข้าไปก็กลายเป็นอยู่ยากเลยทีนี้ทำให้จำนวนมันเลยลดลงไปเรื่อยๆอีกประเด็นคือการลดลงของพื้นที่ปา่าฝนซึ่งเป็นเหมือนกับบ้านของไททันโนโบอาทำให้มัน ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากจนถึงขั้นอาจเป็นเหตุที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปอืมมันสูญพันธุ์ไปจริงๆใช่ไหมนี่แล้วงูยักษ์ใหญ่ยอดฮิตอย่างอนาคอนดาล่ะไม่ได้เป็นลูกหลานของไททานโนโบอาหรอกหรือความจริงแล้วอนาคอนดาเป็นงูยักษ์ในกลุ่มยูเนกเตสอยู่ในตระกูลบอยดีซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับไททันโนโบอา เพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่าอนาคอนดาเป็นญาติกับไททันโนโบอาเพียงแต่อนาคอนดายัางไม่สูญพันธ์และอาศัยอยู่หลายที่เช่นในอเมริกาใตา้ประเทศโคลลมเบียและประเทศปารากวัยทางใต้ของบราซิลทางตะวันออกเฉียงเหนือของอาร์จเจนตินาหรือในโบลิเวียถึงจะเป็นงูยักษ์ แต่เกยังขนาดไม่เท่ากับไททันโนโบอาอยู่ดีเพราะอนาคอนดามีความยาวสูงสุดราวๆ6เมตรและน้ำหนักประมาณ200กิโลกรัมในขณะที่ไททันโนโบอายาวกว่า2เท่าและหนักกว่าถึง5เท่าอย่างไรก็ตามเจ้าอนาคอนดาเกิมีความคล้ายกับไททันโนโบอาคือมันเป็นงูไม่มีพิษและผู้เชี่ยวชาญคาดว่าตัวเมีย บางทีก็กินตัวผู้เป็นอาหารเหมือนกันในพาทของการเป็นนักล่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าอนาคอนดาใช้วิธีรัดเหยื่อให้กระดูกแตกแต่ผู้เชี่ยวชาญพบว่าจริงๆแล้วมันบีบรัดเพื่อให้เลือดไม่ไหลไปเลี้ยงสมองจนเหยื่อนั้นตายหรืออีกกรณีหนึ่งคือรัดเหยื่อในน้ำให้เหยื่อขาดอากาศหายใจในน้ำจนตาย อันนาคอนดาอาจจะเป็นงูที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกก็จริงแต่ถือว่าใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบันเพราะถ้ามันได้ไปอยู่ในยุคโบราณแล้วละ่ะเก็ยังไงไททันโนโบอาเก็ชนะคาดลอยถึงจะบอกว่าไททันโนโบอาสูญพันธุ์ไปแล้วแต่เมื่อไม่นานนี้มีคนบอกว่าเจอมันอยู่ในป่าอเมซอนนุเอาละสิหรือว่ามันยังมีชีวิตอยู่จริงๆ โดยรายงานจากสำนักข่าวเอ็กซ์เรของประเทศอังกฤษเมื่อปี2018ได้อ้างอิงถึงเว็บไซต์ Mysterious Earth ว่ามีคนในพื้นที่แถวป่าอเมซอนพบเจองูยักษ์ในป่าอเมซอนแต่พวกเขาไม่ได้เรียกมันว่าไททันโนโบอาแต่เป็นยาคูมามาแทนซึ่งเหตุที่คิดว่ามันเป็นไททันโนโบอาเก็เพราะขนาดความยาวของมัน ค่อนข้างใกล้เคียงกับไททันโนโบอามากๆนั่นคือประมาณ12เมตรนอกจากนี้ยังมีเมเจอร์เพอร์ซีเอ s ฟอนักสำรวจคนหนึ่งอ้างว่าตนเองพบกับงูขนาดมาห์มาในป่าอเมซอนในปี1906ขนาดของมันใหญ่มากๆที่กะคร่าวๆคือเกือบ19เมตรเลยทีเดียวเชียวและเขาก็ยิงมันทิ้ง แต่คณะกรรมธิการเขตแดนของบราสซิลบอกเขาว่ามีตัวหนึ่งที่เคยถูกฆ่าในแม่น้ําแห่งหนึ่งประเทศปาดากายซึ่งตัวของมันนั้นใหญ่ถึงประมาณ24เมตรถ้าเจอจริงนี่เท่ากับว่าขนาดของมันใหญ่กว่าที่ผู้เชี่ยวชาญสันนิฐานไว้เยอะเลยนะนี่ยถึงอย่างนั้นเรื่องของงูยักษ์ในอเมซอนของโลกยุคใหม่ก็เป็นเพียงคําบอกเล่า ไม่ไมีรูปถ่ายยืนยันหรือหลักฐานอะไรที่ยืนยันการพบเห็นอย่างเป็นทางการแต่ความเป็นไปได้อย่างหนึง่งภายในป่าอเมซอนอันกว้างขวางและเป็นแหล่งของความหลากหลายทางชีวภาพสูงรวมถึงยังไม่มีใครสำรวจได้ทั่วป่าอาจเป็นไปได้ว่ายังมีสัตว์แปลกๆที่อาศัยอยู่รวมถึงงูงประเภทที่อาจจะใหญ่พอๆกับไททันโนโบอาหรือไม่ มันอาจจะเป็นไททันโนโบอาที่หลงเหลืออยู่จริงๆก็เป็นได้ก็จบไปแล้วนะครับผมเรื่องราวของงูยักษ์ไททันโนโบอาเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างมันยังมีชีวิตอยู่ไหมไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพร้อมเ้าด้วยเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันและว,วันนี้พร้อมเ้าคงต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อจุบ